วันนี้เราจะมากินแบบเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบ กูไม่อยากกิน
จีน่าอะเจอนี่
สวัสดีค่ะจีน่าอะเจอนี่นะคะสมกับการรอคอยหรือเปล่าไม่ใช่เพราะไม่มีใครรอคอยค่ะกลับมาแล้วปีละหนึ่งครั้งไปเลยเพราะว่าก็ชอบแบบนี้แหละเนี่ยอยากติดตามก็ติดตามอยากกดออกก็กดออกไม่ต้องกด subscribe กดอันนี้ไว้กระดิ่งไว้นิดหน่อยนิดหน่อยพยายามสรรหาอะไรที่ตัวเองไม่เคยจะทำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะชอบไม่ชอบอ่ะงั้นเปิดมาเทปแรกก็ไม่ใช่ดิหนึ่งสองสามเทปที่สามในรอบสามปีวันนี้เราจะมากินแบบเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อดิบเนื้อดิบเนื้อดิบแล้วไม่เคยกินมาก่อนจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเราก็กินไปเลยสามชาติ แต่กินชาตินี้นะชาตินี้แต่กินสามชาติ มีอะไรบ้างนะ เอธิโอเปียไทยเกาหลีเดี๋ยวจะไปกินไทยกันก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าไหนๆแล้วเราจะลองอะไรแปลกๆเราต้องขอลองสัญชาติตัวเองก่อนมาร้านลาบนัวนี่เปิดแล้วลาบนัวสยามสแควร์วันซอยสองนะจ๊ะ
จีน่าอะเจอนี่
ปกติมาร้านส้มตำเราก็ต้องสั่งส้มตำมาเนอะแต่ไม่วันนี้เราจะสั่งของดิบมีดิบแบบไหนบ้างคะพี่
ค่ะก็จะมีเป็นก้อยเนื้อดิบนะคะแล้วก็มีซกเล็กดิบ
เอาอันนั้นเลยค่ะเอามาสองอย่างแต่ว่ามันเผ็ดมากไหมอะ
ก็จะที่นี่ก็จะเป็นเข้มข้นรสจัด
งั้นเอาของเขาดีกว่า original ของเขามาเลยคือจะบอกก่อนว่าไม่กินเผ็ดเลยไม่กินเลยพริกศูนย์เม็ดถึงจะแซ่บขนาดนี้แต่ไม่กินเผ็ดจ้ะแต่จะลองดูค่ะขอน้ำสามลิตร อร่อยไหมคะ หมายถึงอาหารเหรอคะอ๋อ ไม่ได้หมายถึงเหรอ ซกเล็กมีความแบบตะคงตะไคร้เอยใดๆเอยต่างๆก้อยเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับลาบปะไม่รู้ดูทรงเราเอาแบบแปลกสุดเลยปะ กูไม่อยากกินมึงเข้าใจใช่ปะ พร้อมนะ หนึ่งสองอ่ะ โอ้ยอย่างแรกที่ได้คือเผ็ดเนี่ย
อร่อยไหม
อืมน่ะ
มัน feel ไหน
มาถึงแตงกวาไม่แย่ มันไม่มีกลิ่นเลือดเลยเว้ยแต่มันจะมีความ ขมของเลือดปะอธิบายไม่ถูกความเลือดอ่ะอันนี้อะไรนะ
ก้อย
ฉันว่าอันนี้ฉันถูกใจเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวฉันจะมีประสาทสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องเปรี้ยวแค่ลมพัดตึงมาก็คือได้รู้แล้วว่านี้เปรี้ยวแน่นอน อันนี้ดีมาก
ก้อยค่ะ
เออแต่เผ็ดเนี่ยแต่ดี ก็สำหรับใครที่อยากจะลองเริ่มกินอะไรแบบดิบๆแบบนี้นะคะ ก็แนะนำได้มาที่ร้านลาบนัวค่ะแสยามสแควร์ซอยสองนะ ซึ่งแนะนำที่นี่ดีอร่อยและสะอาดที่สำคัญคือสะอาด เดี๋ยวไปเจอเอธิโอเปียจ้ะไม่รู้จะเป็นยังไงไปตายแบบหน้าอีเคดิบก็ไม่ทำหาเลยเนอะไปส่งรูปให้กูด้วย
จีน่าอะเจอนี่
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วซอยนานานะคะตอนนี้เราจะมากินเนื้อดิบอีกร้านหนึ่ง ซึ่งชื่อร้านว่าไทเยเอธิโอเปีย และจะบอกว่าที่มหัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือ เวลาใครมารีวิวร้านนี้ ก็ไม่มีใครเคยสั่งเมนูนี้จ้ะเพราะไม่มีใครกล้า วันนี้ ฉันกล้า ก็ปะ one two three four ปะ
सतयुग का जो राक्षस था रावण, वो कलयुग के है राम।
เดี๋ยวเราจะมาลองกันเขาใช้เขาใช้ชื่อว่าสเต็กทาท่าฟอร์มซีเล็กแต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่สเต็กใดๆทั้งสิ้น แต่สเต็กก็สเต็กจ้ะ <laughs> ค่ะ this one
Well, yeah, we order for you.
อ๋อ thank you ว้าว กลิ่นแป้งอมเปรี้ยวจริงๆ
โปะเข้าไปเยอะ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 
ไอ้เหี้ยนี่เป็นแม่หรือเป็นครีเอทีฟวะทำหน้าดีก่อนหนึ่งสองสามอ๋อ แป้งมันเป็นอมเปรี้ยวจริงๆด้วย
เปรี้ยวแบบไหน
บูดบูดบูด จริงๆอมเปรี้ยวแบบบูดแต่กินได้
<laughs> เออนะ
feel โยเกิร์ตแบบประมาณสักสองเดือนอะไรประมาณนั้นตัวเนื้อเนี่ยมันเหมือนแค่เอามาแบบใส่กับพริกไทยเอาตรงๆถ้าถามว่าชอบไหมก็คือก็ยังไม่ได้แบบว่า
เออ
ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าสำหรับคนอื่นอาจจะดีก็ได้
เออ แต่จริงๆเขาบอกว่าทำแบบสุกได้
อ่ะแล้วไม่ทำแบบสุกมา เนี่ยก็ลองให้แล้วรีวิวให้แล้วก็ดีแต่ถ้าใครไม่ไหวก็สั่งแบบสุกมาด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเชื่อว่าเป็นแบบสุกน่าจะแบบเลิศร้านไทเย่นะคะเอธิโอเปียนะคะก็มาได้ในซอยนานานะก็ใครอยากลองแนะนำเลยร้านนี้คือสะอาดนะเข้ามาในร้านคือสะอาดทุกอย่างแบบดีสำหรับคนที่อยากลองสัญชาตินี้ก็มาลองกันละกัน
เออ เออ อืม ชาติสุดท้าย
ชาติสุดท้ายชาตินี้น่าจะกินบ่อยสุดแล้วแต่ก็ยังไม่เคยลองเมนูนี้
เออ เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชาติหน้า <laughs> ชาตินี้ที่ชาติหน้าไม่ชาติหน้าที่ชาตินี้โอเคบาย
จีน่าอะเจอนี่
ทำเหมือนในรายการแบบตอนเด็กๆอะ <laughs> ตอนนี้เราก็บินมาโคเรียแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียทาวน์ร้านนี้เป็นร้านที่จีน่าเนี่ยทานเกือบทุกอาทิตย์เลย กับแก๊งนางแบบในวัยใสในวัย teen ของเรา แต่ไอเมนูเนี้ยยุคเคเนี่ยไม่เคยสั่ง เดี๋ยวได้ลองวันนี้แหละ เพราะเคยเห็นหน้าตาแล้วว่ามันน่าจะดีกว่าเอธิโอเปียเยอะเลย ไป 안녕하세요. 어떡해. 알았어. 저 험 아อุ้ย ขอไมค์คู่หนึ่งค่ะ มาแล้วโอเคค่ะ โชว์หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะเทสิ่งนี้จ้าลงไปตรงกลาง จะอยู่ไหมตรงกลาง แล้วก็คลุกอย่างนี้คลุกไปเลย
แล้วข้างในเขาผสมซอสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอดมก่อน มันมีผักคล้ายๆต้นหอมปะแต่เชื่อเหอะ ถ้าเราผ่านเอธิโอเปียมาได้แล้วอะสิ่งเนี้ยกูกินหมดจานได้เลย กูพูดเลย แต่คนใช้ตะเกียบไม่ค่อยสั่นโอ๊ะโอ๊ะ เขาคือกางเกงฉันน่ะ แม่ภาวนาให้ลูกด้วย
ยังไง
เลอ
<laughs> ไม่ได้จะอ้วกใช่ไหม
เอาพูดตรงเลยนะ ถ้าให้คะแนนเลยอ่ะอันนี้ดีสุด
เลยเหรอ
เลย นี่พูดเลยจริงๆเพราะว่าอย่างร้านแรกอ่ะเผ็ดแล้วตัดไปหนึ่งเมนูที่เผ็ดก็คือไม่อยู่ในใจแหละแต่กินได้ไหมกินได้ไปกินอีกได้ไหมกินได้
เออ
ร้านที่สอง พูดเลยนะศูนย์
เพราะว่า
มึงยังไม่ให้กูอธิบายอีกเหรอถามจริง คือเราได้ลองแล้วมันอาจไม่ใช่แนวเราไง
เออ
แล้วส่วนอันเนี้ยมันไม่รู้สึกเลยว่ากินเนื้อดิบแล้วมันหวานไข่มากแล้วมันมีความงาแบบกรึบๆ love เลย
ก็คือ ยู เค ก็คือ
ยุคเคก็คือได้ไปต่อจ้า
ไอเที่ยวรอบหน้า
ก็คือวันนี้ง่ายๆแหละรอบหน้าไม่รู้จะไปทำอะไรแต่วันนี้จะกินก่อนแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ย
ยังไงอะ
อันนั้นเหรอเอาเลยปะล่ะ
เอาดิ
เออ
ซอยผมสั้นเลยนะนี่คือสิ่งที่อยากทำมาตลอดชีวิตเหรอ
ใช่คืออยากเป็นอะนึกออกปะอยากเป็นเมทินีตอนแบบเมื่อประมาณแบบห้าหกปีที่แล้วอะเดินเดินอยู่แล้วแบบ อย่างเงี้ยเอ
เอ้ย
อ
แบตเตอเลี่ยนเบอร์หนึ่ง
อันนี้ต้องรอดูแต่อันนี้ทำจริงอันนี้ทำจริงอันนี้ทำจริงเดี๋ยวรอดู
อ่า
เออไปรอดูดีกว่าขอบคุณร้านจางวอนด้วยนะคะให้มาเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็แนะนำถ้าใครอยากกินแบบโคเรียโคเรียหน่อยก็มาร้านนี้ได้ทุกเมนูของเขาคือเลิศจริงๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของดิบๆเถื่อนๆไปใครอยากลองก็หาวันหนึ่งแล้วก็ลองไปไล่ตามดูวันหนึ่งไปสามร้านเลยก็ได้เออแนะนำจ้ะแล้วก็รอดูครั้งต่อไปก็คือผมอะจะไปแล้วจะบอกลาผมแหละ
เออ เออ
อย่าบอกลาผมครับ ผมเศร้า <laughs> ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ใช่เลย <laughs> เขินจังเลยพูดประโยคนี้แต่จริงๆถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเตือนเอง
เอ้ย
<laughs> feel feel แบบ feel น้อยใจ <laughs> ตอนเปิดไม่ใช่อย่างนี้นะตอนเปิดคือมันไม่ต้องตาม แต่ <laughs> พอตอนจะไปตามกูหน่อย
ไป
บาย
จีน่าอะเจอนี่